สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังครับผม สมาชิกศิลปินตลกประเทศไทยครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับ ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในการพูดคุย นะครับ รับฟังคลิป ของกระผมนะครับ เล่าเรื่องต่างๆ นานาให้กับ FC ได้ <coughs> ฟังกัน หลายๆ เรื่องหลายๆราวเนาะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมจะมาพูด ถึงเนาะเกี่ยวกับ ศิลปินตลกนะครับ ตลกในประเทศไทยเนี่ยก็มีเยอะนะครับ ตลกดังนะหมายถึงตลกดังศิลปินตลกที่มีชื่อเสียงแล้วก็ เป็นตลกรุ่นครู รุ่นครูบาอาจารย์นะครับ หนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะครับ ตลกรุ่นครูรุ่นใหญ่นะครับ อีกหนึ่งท่านเนาะที่ ศิลปินรุ่นน้องรุ่นหลังนะครับ ให้ความเคารพนับถือแล้วก็ เอาแนวทางของอาจารย์โน้ตเนาะ มาทำการแสดงนะครับ โดยเฉพาะผมนะครับที่ชอบวิธีการแสดง <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ยังไม่หายดีเท่าไหร่นะก็ ใกล้ๆหายแล้วเป็นหวัดนะครับ อาจารย์โน้ตนะครับ การแสดงของอาจารย์โน้ตนะการแสดงตลกของแกก็จะมี วิธีนะครับ วิธีการแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร เอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ขออนุญาตนะแป๊บนึงทุกคน เหมือนกล้องมันจะเอียงเอียงหน่อย เหมือนเดิมไหมเดี๋ยวนะ โอเค อ่ะ ก็ วิธีการแสดงของอาจารย์โน้ตเนาะก็จะ คือตลกอ่ะมันแสดงแล้วมันแสดงไม่เหมือนกันเล่นไม่เหมือนกันนะวิธีการต่างกันมากนะครับ บางคนนะฮะแล้วยิ่งตลก หลายๆคนนะครับ หลายๆคณะหลายๆทีมเนาะ โอ้โห ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ จะมีเอกลักษณ์มีวิธีการ นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ <coughs> โดยเฉพาะอาจารย์โน้ตนะฮะที่เวลา แสดงด้านหน้าเวทีนะผมชอบวิธีการแสดงของอาจารย์โน้ตนะเพราะว่า คือหลากหลายบริบทในการพูดนะครับ วิธีพูดนะครับ รู้สึกว่า แกมีความรู้นะครับเรียกว่า มีทั้งวัยวุฒิคุณวุฒินะครับครบครันเลยนะฮะ เวลานำเรื่องราวต่างๆมาเล่นมุกเนาะ นะครับสมัยก่อนนี่ยิ่ง เป็นมุกที่เล่าเรื่องนะครับ เล่านิทานเล่าเรื่องนะครับ เล่าแล้วก็ตบมุกเล่าแล้วก็ตบมุกนะระยะสั้นๆนะไม่ได้ยาวมากนะมุกที่แกเล่าเนาะ นะครับแล้วก็นั่นเป็นวิธีการเลยนะ วิธีการเล่นตลกแต่ละคนนะมันจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไม่เหมือนกันนะครับอย่างอาจารย์โน้ตเนี่ยแกจะตบมุก ตบมุกตบคำพูดไปแล้วแกยังพูด ลอยๆออกมาสัก 2-3 คำเงี้ยคำต่อเนื่องเงี้ย ซึ่งวิธีการแบบนี้ผมก็นำมาใช้นะ ก็หลายๆมุกนะครับ แล้วก็ ที่จะเป็นจุดเด่นเลยนะของอาจารย์โน้ตก็คือการส่งมุกให้ลูกทีม นะครับส่งมุกให้ คนอื่นนะฮะเล่นนะครับไม่ว่าเป็นลูกทีมนะไม่ว่าจะเป็นพี่เต่าเป็นพี่จเลพี่จอร์จพี่เต๋อนะครับนักกล้วยพี่ประคาบพี่ชูศรีอะไรต่างๆเนาะ <coughs> ก็ แกก็จะส่งมุกนะครับ ส่งมุกให้ลูกน้องเล่นนะครับโดยการที่โยนมุกไปก่อน โยนคำไป 2-3 คำแล้วก็ใครจะเล่นต่อก็ ดำเนินการต่อไปเลยนะครับ พอ ตลกเนี่ยเวลาเล่นอย่างสมมุติว่าโยนเรื่องเมียเงี้ยมุกเมียปุ๊บไอ้คนที่หนึ่ง ตบมุกเมียคนที่สองก็เข้าเรื่องเมียคนที่สามเข้าเรื่องเมีย เข้าไป 3-4 คนเสร็จปุ๊บนะครับ อาจารย์โน้ตก็จะเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ มาเล่นมุกของตัวเองเสร็จแล้วก็จะโยน หรืออาจจะไม่เล่นนะอาจจะไปโยนเลยนะนั่นเขาเรียกว่าเหมือนอารมณ์คล้ายๆตัวปูครับ ส่งมุกโยนมุกให้เนี่ย นะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ตกท้องช้างไงจะมีความต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยในความสามารถความเก่งของอาจารย์โน้ตนะครับผมว่ามีหลากหลายนะครับ ที่แก สะสมประสบการณ์มาหลายสิบปีนะครับที่เป็นตลกตั้งแต่วัยรุ่นนะฮะ จนมาถึงปัจจุบันนะครับจนเป็นตลกรุ่นครูรุ่นอาวุโสนะครับ โดยเฉพาะความสามารถพิเศษแกก็คือเรื่องเกี่ยวกับลิเกนะฮะเพราะว่า สมัย ตอนเด็กๆเนาะอาจารย์โน้ต ก็อยู่โรงลิเกนั่นแหละเพราะว่านะครับพ่อของอาจารย์โน้ตก็เป็นลิเกนะครับพ่อทั้งแม่นะครับแกก็ ซึมซับมาจาก โรงลิเกเนาะ เพราะฉะนั้น เรื่องราวต่างๆของ ของเรื่องราวของลิเกนะแกถึงได้รู้นะครับได้รู้หมดนะครับว่า เป็นมายังไงอะไรยังไงนะฮะโดยเฉพาะกลอนลิเกที่แกเอามาเล่นหน้าเวทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลอนหรือว่า เป็นมุกต่างๆเนาะที่แกแสดงกับทีมงานกับคณะของแกเองนะ <coughs> นั่นแหละก็คือ ความสามารถพิเศษนะครับ ของอาจารย์โน้ตเนาะ มุกอำ นะครับมุกอำทีมงานอะไรเงี้ย หรือ มุกอำแขกอำคนดู นะครับ ซึ่ง ผมว่าอาจารย์โน้ตเก่งเรื่องนี้ด้วยนะ กรณีที่ แขกแซวนะขี้เมาสมัยนั้นจะมีเนาะตามร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆนะครับดูจากวิธีการเล่นนะดูจากผมเคยดูทั้งจริงทั้งตัวจริง นะฮะแล้วก็ วิดีโอเนาะ ถ้าเกิดแขกจะแซวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยขี้เมาแซวแกจะมีวิธีการพูด นะครับของแกนะ หลายๆเทปหลายๆม้วนสังเกตดูถ้ามีขี้เมาแซวนะแกจะมีวิธีการเบรก แขกคนนั้นอะไรเงี้ย นะครับ ความสามารถพิเศษนะครับหลายๆอย่างนะแม้กระทั่งเรื่องวงการเพลงลูกทุ่งนะครับเพลงเกี่ยวกับเพลงเนี่ยนะครับมุกเพลงอาจารย์โน้ตแกก็เก่งนะฮะ ถึงขั้นแต่งเพลงให้กับนักร้องนะครับ ในค่ายเพลง นะที่ อยู่กับ Workpoint นะฮะที่เป็นนักร้องประกวดนะรายการไมค์ทองคำต่างๆเนาะก็หลายๆเพลงนะครับหลายท่านก็คงรู้นะครับมีเพลงอะไรบ้างเนาะ นะครับแล้วก็ความสามารถพิเศษแกก็ กำกับภาพยนตร์นะครับ หรือว่ากำกับบทหนังอะไรประมาณนี้นะครับหลายเรื่องเนาะ เยอะแยะนะครับถือว่าเป็นบุคลากรที่ ทรงคุณค่านะครับสำหรับอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะผมในความรู้สึกผมนะ ผมคิดว่าอาจารย์โน้ตอะ ความสามารถความรู้รอบตัวแกเยอะนะครับถ้าไม่งั้นก็คงไม่มีชื่อเสียงมาถึงขั้นนี้เนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าการที่คนเราจะมีชื่อเสียงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะบางคนไม่ได้มีความสามารถมากมายแต่ก็มีชื่อเสียงนะมันเป็นเพราะจังหวะชีวิตคนเนี่ยแต่ว่า มันก็จะ ใช้ ใช้ในระยะยาวก็ไม่ได้นะครับบางคนนะที่แบบ ดังขึ้นมาดังเร็วแล้วก็ไปเร็วก็มีนะครับแบบ ชื่อเสียงหายเร็วก็มีนะครับแต่สำหรับอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มเนี่ยไม่ใช่นะครับ อาจารย์โน้ตเชิญยิ้มตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะครับ ความจำดีนะครับเล่นตลกจังหวะ นะครับย้อนไปตอนที่เล่นคณะเชิญยิ้มเนาะไปรวมทั้งอาจารย์เป็ดนะครับอาจารย์ศรีหนุ่มอาจารย์อ้วนนะครับพี่จเลพี่ชูศรีอะไรพวกเนี้ยนะครับยุคก่อนๆนะครับ ยุคเชิญยิ้มแรกๆเนาะ ผมว่าหลายๆท่านมีความสามารถนะแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึง ความสามารถของอาจารย์โน้ตนะครับเพราะว่าในส่วนตัวผมแล้วผมชอบวิธีการแสดงนะครับของอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะผมว่าอาจารย์โน้ตแกเล่นตลก พูดง่ายๆว่าเป็นได้ทั้งตัวปูและตัวดิ้นนะครับ ตัวชงตัวส่งมุกนะครับ ให้กับลูกทีมนะครับดิ้นเองก็ได้นะฮะ อาจารย์โน้ตนี่ไม่ธรรมดานะครับ ความสามารถเยอะนะครับใครได้ดูนะครับแม้ปัจจุบันก็นะครับเป็นทั้ง commentator นะครับ ทางรายการทีวีนะครับเกี่ยวกับเพลง นะครับ ซึ่งก็ มีวิธีการหยอดมุกนะครับ เขาเรียกว่า เกล็ดลอยนะครับ ไม่ยอมตายนะครับภาษาตลกเรียกว่าไม่ยอมตายนะครับ ต่อสู้ นะครับ บนเวทีหรือว่า ในรายการทีวีนะครับ ต่อสู้กับคู่แข่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะถ้าภาษาตลกเรียกว่า ขึ้นชกแล้วไม่ยอมแพ้ครับขึ้นชกเราต้องน็อกอย่างเดียว นะครับ มันก็มีนะครับบางทีก็ไม่น็อกก็มีบางทีก็ อาจจะชนะคะแนนก็มีหรือไม่ก็เสมอนะครับ แต่ตลกส่วนใหญ่ มัน ขึ้นเวทีแล้วมันอยากต่อยให้น็อกอ่ะนะครับ แพ้ก็มัน โอ้โหผมว่ามันไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้น หน้าเวทีหรือว่า รายการสดต่างๆเนาะใน รายการทีวีนะครับก็ ผมว่า อาจารย์โน้ตก็เป็นอีกหนึ่งคนเนาะที่ มีความสามารถพิเศษนะครับในการ เรียกเสียงฮา เรียกเสียงหัวเราะนะครับ เป็นวิธีการแสดงตลกแบบ สดๆก็ได้แล้วก็ที่สำคัญเลยเนาะคณะเชิญยิ้มเนี่ยจะถูกปลูกฝังมาโดยวิธีการเล่นแบบ เป็นล็อก เป็นจังหวะนะครับเข้าเป็นล็อก นะฮะ เล่นระบบให้มันเป็นล็อกอะล็อกการแสดงนะครับแล้วก็มีวิธีการตบมุก1 2 3 1 2 3อะไรประมาณเนี้ยนะครับ จะไม่เล่นลอยแบบไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีหาวิธีการตบ นะครับ หลายๆคนเนาะก็จำมาจากครูบาอาจารย์นี่แหละนะครับตลกอะนะครับไม่ใช่ว่าจะเล่นแบบ มั่วๆนะฮะโดยเฉพาะตลกที่ไม่มีชื่อเสียงเนี่ย ก็เล่นมั่วไม่ได้นะก็อย่างผมเนี่ยก็จำจากคณะเชิญยิ้มมาก็เยอะค่อนข้างเยอะแล้วก็หลายๆคณะนะครับ โดยเฉพาะ อาจารย์โน้ตเนี่ยก็เป็นแม่แบบที่ดีเลยนะครับสำหรับตลกหลายๆคนเนาะที่ เป็นรุ่นหลังรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะ มีวิธีการที่ เล่น นะครับ เอาเป็น เยี่ยงอย่างนะครับที่สิ่งที่ดีนะครับสำหรับอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะครับ ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะฮะอาจารย์โน้ตก็ผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะนะครับทั้งตลกคาเฟ่นะครับ ทำเพลงทำลูกทุ่งนะครับเล่นหนังเล่นละคร ออกรายการทีวีเป็น commentator นะครับกำกับภาพยนตร์ นะครับแต่งเพลงลูกทุ่งแต่งเพลงให้กับนักร้องนะครับ โอ้โหความสามารถล้นเหลือนะครับ เหลือล้นล้นเหลือนะครับ ความสามารถเยอะนะครับสำหรับอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะครับซึ่งเป็นตลกรุ่นครูนะครับ เป็นตลกที่ รุ่นหลังๆมาให้ความเคารพนับถือนะครับเป็นตลก ผู้ใหญ่นะครับเป็นบรมครูก็เลย เป็นบรมครูเลยก็ว่าได้เนาะ อ่ะโอเคสำหรับเรื่องราวนะครับ ต่างๆนะฮะเรื่องราวดีๆที่ผมเก็บมาพูดมาคุยให้กับ FC นะครับบางท่าน ก็อาจจะชอบฟังนะครับในการพูดคุยเล่าเรื่องต่างๆเนาะให้กับ FC ได้ฟังกัน นะครับก็ขอ เอาไว้แค่นี้นะครับโชคดีทุกท่านนะครับขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้เกียรตินะครับเข้ามาเสียสละเวลานะ สละเวลามานั่งชมคลิปหรือเปิดคลิปของผมนะครับอย่าลืมที่สำคัญนะครับดูโฆษณาให้ด้วยนะครับยังไม่ต้องกดข้ามก็ได้นะครับผมเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับโชคดีมีกันใช้คลิปนี้ผมบอยซังสวัสดีครับ